ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ผม Zelist นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนนะครับ เอาโลโก้ของเรา ใส่ไปในตัวละครของเรานะครับ แบบว่าใส่ตรงเสื้ออะไรแบบนี้ประดับอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มีคนขอมานะครับ เดี๋ยวผมก็จะสอนให้นะครับ ขั้นตอนแรกให้ท่านผู้ชมไปโหลดแอป PS ไม่ใช่ดิครับ <laughs> Pixellab โอ้โห ติดแอป PSCC ขอโทษขอโทษ อันนี้ต้องไปโหลด แอป Pixellab มาจาก Play Store นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้นะครับ พอท่านผู้ชมมาครับโหลดมาเสร็จใช่ไหมก็ให้ท่านผู้ชมมาเข้าแอปมานะครับ ก็ ต่อไปก็มาตรงที่กดตรงตัว A ตรงนี้นะเทคเนี่ยอาจจะเรียกนะครับก็คือผมปรับ DPI นะก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็ถ้าแบบเสียงไมค์ผมมันตึกตึกดังเลยก็ขออภัยด้วยครับอันนี้ผมไม่รู้วิธีแก้จริงๆนะครับ เราบอกจากนั้นก็มาตรง อันสุดท้ายเลยนะครับ มาเอาคือเราจะเพิ่มนะครับ เพิ่ม texture นะครับ texture เสื้อผ้านะครับ นี่เดี๋ยวผมขอเพิ่มแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ texture เสื้อผ้าผมนะก็จะเป็น ผมจะเอาเป็นเสื้อฮิปฮอปนะครับ เนี่ยครับ เสื้อนี้กดเข้ามาเลยนะครับ กดเพิ่มไป จากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมมากดติ๊กถูกเลยนะครับ จากนั้นเราจะเห็นไอ้ตรงว่างตรงนี้นะครับ อันนี้คือข้างหน้านะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นข้างหลังนะครับ ก็สังเกตดีๆเอานะครับ จากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมครับมาตรงนี้นะครับ นี่ไอ้ตรงที่มันเป็น ตรงเนี้ยหกเหลี่ยมแล้วเนี่ย กดเข้าไปนะครับ จากนั้นก็กดตรง import ตรงเนี้ย กดเข้าไป จากนั้นก็ไปเอาโลโก้เรามานะครับ นี่ครับผมก็ไปเอาโลโก้ผมมาแล้วนะครับ จากนั้นก็เลือกนะครับว่าท่านผู้ชมจะวางไว้ตรงไหนนะ ผมก็จะวางไว้ตรงนี้ละกันนะครับ หรือจะวางเพิ่มข้างหลังก็ได้นะครับ แบบนี้เลย อันนี้ข้างหลังอันนี้ก็น่าจะ พลิกหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าพลิกนะครับ เพราะว่า FF ข้างหลังมันก็ ไม่พลิกนะ โอเค ใส่เล็กๆหน่อยก็ได้นะครับ ส่วนใครที่อยากได้พวก ตัวละครอะไรอย่างงี้ก็คือไปกลับไปดู EP ที่ 4 นะครับ ผมทิ้งเครดิต ที่ช่องที่ผมเอามาสอนหรือเอามา แจกนะครับ ก็ไปหาดูเอานะครับ อันนี้ผมไปใส่ดีกว่า โอเคนะครับ เขาก็จะมีแจกนะ แบบมีแจกแบบไม่ต้องเราไม่ต้องไปทำกระดูกเองนะครับ เพราะเขาก็จะมีแจกแบบที่เขาทำกระดูกมาให้นะ กระดูกแบบ มันเป็นให้มันขยับได้อะ โอเค จากนั้นเราเสร็จแล้วใช่ไหมก็ให้กดเซฟนะครับ นี่ มันจะมีเครื่องหมายเซฟเนี่ย ตรงที่ผมวงเลย กดเข้าไป1ครั้ง โอเค จากนั้น กดอันนี้ข้างล่างนะครับ จากนั้นก็ save to gallery นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนก็ได้นะ แต่ผมเปลี่ยนเป็น อันแรกนะ กดเซฟ พอท่านผู้ชมเซฟเสร็จนะครับจากแอปPixellab นะก็ให้ท่านผู้ชมมาเข้าไปที่โปรเจกต์ของท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมทำไว้นะครับ หรือว่าท่านผู้ชมจะแบบทำโปรเจกต์ตัวละครเอาไว้ก็ได้ครับ ที่ท่านผู้ชมจะเลือกที่ต้องการ จะใส่โลโก้ของเรานะครับ ก็กดเข้าไปนะ ผมก็จะเป็นโลโก้เป็นโปรเจกต์นี้นะครับ รอสักครู่นะครับ อันนี้ผมก็ทำเอาไว้นะครับ ก็ สวยใช้ได้เลย ก็เพิ่งหัดทำนะครับนี่ครับ อันนี้ก็จะไม่มีชื่อ เอ้ยไม่ใช่ดิ ก็จะไม่มีโลโก้เราใช่ไหมครับ นี่จะไม่มีโลโก้เราตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเพิ่มนะครับ ก็กดไปตรงเสื้อเรานะครับ จากนั้นก็ กดตรง texture นะครับ ตรงนี้ ท่านผู้ชมเอาชุดอื่นทำก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องทำเสื้อฮิปฮอปนะ เอาชุดอื่นก็ได้นะ จากนั้นก็เปลี่ยนมาตรง ไปที่ ล่าสุดนะครับ ข้างบน จากนั้นก็เลือกเสื้อนะครับ นี่เสื้อที่เพิ่งทำมานะครับ นี่เสื้อผมที่ผมทำมา มันก็จะมี โลโก้เราติดนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ มีคนขอมาเหมือนกันนะ ผมก็จะจัดให้นะครับ สวยใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองเล่นดูก่อนว่าสวยหรือเปล่า นี่ สวยใช้ได้นะครับ โอเค การสอนก็การเพิ่มโลโก้ก็คือไม่ยากนะครับ ที่ผม ใช้ Pixellab ก็คือจริงๆผมก็จะสอนในแอป PSPC แหละ แต่บางคนเขาแบบโหลดแล้วมาใช้ไม่ได้ คือผมก็เลยมาสอนทำในแอป Pixellab เอานะครับ คือมันง่ายกว่ามันใช้ได้ ทุกเครื่องเลยนะครับ ยกเว้น Samsung Hero นะ ปุ่มกดอ่ะ <laughs> ก็การสอนก็มีเท่านี้นะครับ ส่วนจะให้สอนอะไรอีกนะครับ ของ่ายๆนะครับ สอนที่ผมมันสอนได้นะครับ อันไหนยากๆ เป็นบั๊กของแอปอะไรผมไม่สามารถสอนได้นะ ก็การสอนผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ขอบคุณที่แบบ รับชมผมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ